โดดเรียนไปแอบในห้องพละ เพื่อนจำวันนั้นได้มั้ย วันที่เราสองคนโดดเรียนคาบบ่าย อากาศร้อนจนไม่มีอารมณ์เรียน ครูแม่งก็สอนยาว เราเลยหนีมาแอบในห้องพละหลังโรงเรียน ห้องที่ไม่ค่อยมีใครใช้ เพราะมันเก่า พื้นไม้ส่งเสียงเอี๊ยดทุกก้าว ตอนแรกกูก็คิดว่าไม่มีอะไร แค่ที่หลบแดด แต่ทันทีที่ประตูเหล็กปิดลง เสียงข้างนอกหายไปหมด เหลือแค่ความเงียบกับกลิ่นอับของเหงื่อเก่า ๆ ผสมกลิ่นรองเท้ากีฬา มึงยังแซวกูอยู่เลยว่า “กลัวอะไร ห้องพละเอง” กูพยักหน้า แต่ในใจแม่งรู้สึกแปลก เหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา เรานั่งหลังเสื่อพับเก่า ๆ ข้างตู้เก็บอุปกรณ์ อยู่ดี ๆ ลูกบาสที่วางซ้อนกันก็ดิ้นเบา ๆ กลิ้งออกมาเองทั้งที่ไม่มีลม มึงหันมามองกู กูยังพยายามปลอบใจว่าอาจเป็นพื้นเอียง แต่ตอนที่ลูกวอลเลย์อีกลูกกระดอนตามออกมา กูเริ่มใจไม่ดี แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น ตึก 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 ช้า ๆ เหมือนคนเดินลากขา กูถามมึงเบา ๆ ว่า “ครูพละปะวะ” มึงส่ายหน้า เพราะเรารู้อยู่แล้ว ครูพละเลิกสอนไปตั้งแต่เที่ยง เงาสะท้อนบนพื้นไม้เริ่มยาวขึ้น ทั้งที่แสงแดดจากหน้าต่างยังเท่าเดิม เงานั้นไม่ใช่เงาเรา พอเราชะโงกไปดูหลังตู้เก็บอุปกรณ์ กูเห็นเด็กนักเรียนผู้หญิงใส่ชุดพละเก่า ๆ ผมยาวเปียกเหงื่อ เธอยืนหันหลัง หัวก้มต่ำ ขาข้างหนึ่งบิดผิดรูป เหมือนเคยหักมาก่อน มึงจำเสียงที่เธอพูดได้มั้ย เสียงเบาแหบ เหมือนกระซิบติดหู “โดดเรียน เหมือนเราเลย” ทันใดนั้น ประตูห้องพละปิดดังปั้ง ลูกบาสทุกลูกกลิ้งเข้ามาหาเรา เสียงฝีเท้าเริ่มเร็วขึ้น ใกล้ขึ้น กูคว้ามือมึงวิ่งฝ่าความมืดไปทางหน้าต่าง ตอนปีนออกไปกูหันกลับไปเห็นเธอยืนกลางห้อง ตาเธอกลวงดำ ยิ้มทั้งที่คอมีรอยเชือกรัด วันรุ่งขึ้น เด็กรุ่นพี่เล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน มีนักเรียนโดดเรียนมาแอบในห้องพละ แล้วผูกคอตายเพราะถูกใส่ความ ตั้งแต่นั้นมา ห้องพละจะเลือกเด็กที่โดดเรียนมาอยู่เป็นเพื่อนเธอแทน